สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้องคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกพาพี่น้องมากินไก่อยู่เด้อพี่น้องเด้อมาให้เจ้าของ ให้มาเบิ่ง ปลามันกับปลาอ้อย มาเบิ่งคนงานพี่น้องจ้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดเสียหญ้ามันให้แต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นมากินน้ำเพิ่นบ่กินเพิ่นอยากอายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิย่างคือเก่าล่ะครับย่างเพิ่นกินคือเก่าล่ะครับเขาเขาเที่ยง ส่วนเพิ่นกินเพิ่นว่าอยากอายเนาะครับผมก็เลยสิให้กินผู้เดียว มาพี่น้องมา ซอยจุเฮามื้อนี้บ่ได้หั่นดอกหั่นอยู่นี่ให้เบิ่งเลย มาหลายเติบครับมาเบิดเลยมื้อนี้ แต่ว่าเครื่องในก็ได้ซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อกับตับซ้ำนี้ล่ะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันอยู่ตรงไร่ตรงหน้าล่ะ ก่อนอื่นก็ เติมน้ำยาก่อนพี่น้อง มันกินอยาก ข้าวๆแล้วมันต้องเติมน้ำยา ลืมแก้วมานำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยังวะ ยืมแก้ว หัวหน้าเพิ่นเอ้าอยู่นี่ล่ะมื้อนี้โอ้โบกใหญ่ตัวครับเป็นหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ แก้วนี่ล่ะแก้วกินน้ำเพิ่นนี่ล่ะ ขออนุญาตเติมน้ำยาอีกหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ เติมน้ำยาเผาหัวอีกหน่อยก่อน เพราะเป็นกระใสเพราะกินก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าครับพี่น้อง สารคามน้ำบ่ต้อง เดี๋ยวเก็บทองพี่น้องมา กินข้าวนำกัน ตับคำแรกเลยพี่น้องบ่หั่นเลย แก้วผมก็เฮ็ดมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วครับผมต้นบ่ก็สิมาส่วนมากินข้าวเพิ่นบ่กล้ากินน้ำเพิ่นอยากอาย อืม หวานจ่วยพี่หน่อยพี่น้อง บ่ได้หั่นเด้ล่ะพี่น้องลืม หิวข้าวพี่น้องนี่ล่ะข้าวเช้าบ่าวแดก อืม หั่นกินข้าวเสียงเลย พี่น้อง ตอนใหญ่บ่นี่พี่น้อง ยำคักวะ จังหน่อยก่อน อืม แก้วขมมันล้ำหรือยังพี่น้องเอ้ย ลืมบอกผักพี่น้องบักแตง มะระขี้นก มักงูเงี้ยวโอ้สวยสิคิดออกพี่น้อง โอ้ย เหนียวแท้พี่น้อง เหนียวมันเหนียวมันเหนียวมันจะใส่มืออยู่ของไหนพี่น้อง อ้าตัว มีดบ่เข้าบ่คือจังได เนื้อแต่ว่านนี่ได้พี่น้องเด้อวางสังสีเด้อเนื้อว่านนี่แหละครับแปวมาว่านนี่ แหงบ่ได้กินแต่เช้าครับติดธุระ ธุระหลายโพดบ่าวแดกมันก็ได้มากินข้าว อืม เต็มปากเต็มคำ ครับ หาตอนแซ่บๆอย่างก่อนพี่น้องเครื่องในเพิ่นบ่ให้หลายแหม ร้านนี่แหม อืม เหนียว ก้อยก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อเนื้องามสิ อืม อืมอืมขอโทษพี่น้อง ครับ ตัวนี้เลย อืม อืม มารักแก มาตรงหน้าฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้องที่กาห้องกากาดูนะหลาย อืม คนงานผม เป็นประกาศมากินน้ำพี่น้อง บรรยากาศ ผู้สาวตั้งใจป้ามากินเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นประกาศเพิ่นจะขายนะพี่น้องเนาะ อืม ครับพี่น้อง แก้วกับผมลำลำดี เรียกว่าสิก้อยได้พี่น้องเลย ยามบ่ทันคนงานเพิ่นเป่าออกมาหาเพิ่น บ่ได้มาจากธุระแล้วก็ฟ้ามาย่านเพิ่นกินข้าวก่อน มันเที่ยงเครื่องน่ะ ครับ อืม ให้มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์บ่าวแดกได้เพียงเด้อกดไลค์กดแชร์กดซับกระดิ่งกดซับตะไคร้ให้บ่าวแดกนั่นเลยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ จะได้สู้เฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาขอบคุณหลายเลยครับเด้อ บักพริกเริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ อืม <coughs> ขาไล่กันมั้ย ที่แรกว่าจะเป็นเนื้อเสืออะไรพี่น้องว่าเป็นบ่ได้ อืม อืมพริกผมเผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มเผ็ดแล้ว อืม โอ้คัก ลองเนื้อคาร่ากันนะ ลองเนื้อคาร่ากันพี่น้อง เป็นไง แซ่บคือเก่า อืม อืม พ่อพี่น้อง แก้วก็คุ้นๆพี่น้อง พอพี่น้องโอ้ย แซ่บ บ่เบิดดอกหลายโพด <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะเพิ่งเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าไล่หลังคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันคือเก่าแล้วโดนนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้พอส่ำนี้แหละครับสิขอตัวลาไปก่อน มื้อนี้มาเบิ่งไร่เบิ่งนามาจ้างเพิ่นลกเสียหญ้ามัน อุ้ยโทษครับพี่น้อง ก็สิพาว่าสิมาให้เพิ่นกินนำล่ะเพิ่นบ่กินนำครับแต่ก็สิได้ แบ่งให้เพิ่นล่ะเพิ่นพี่น้องมันกินบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันนะครับบ่ได้เป็นเงี้ยงกินเด้อพี่น้องเด้อบอกเพิ่นอยู่ว่าอันเจ้าบ่กินนำเดี๋ยวก็สิแบ่งให้สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ